สวัสดี RE/MAX ครับ วันนี้พบกับผมเมธนกิจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ เราจะพาทุกคนนะครับมาดูที่ดินแปลงสวยนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยได้ฝากมากับทางบริษัทของเรานะครับ เพื่อดูแลการขายนะครับ แปลงนี้เนี่ยขนาดประมาณ 3 ไร่นะครับ 85 ตารางวานะครับ ตั้งอยู่บนถนนนาจอมเทียนซอย 2 นะครับ ซึ่งเป็น location ที่ดีมากๆนะครับ เป็นแปลงที่ห่างจากถนนสุขุมวิทนะครับ ด้านขวามือของเรานี้นะครับ ประมาณ 400 เมตร ออกไปถึงถนนสุขุมวิทนะครับ และด้านซ้ายมือครับ จากที่ดินลงไปถึงชายหาดจอมเทียนเนี่ย แค่ประมาณ 400 เมตรเองนะครับ แปลงนี้ครับหน้ากว้างนะครับประมาณ 50 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 120 เมตรนะครับ แต่ว่าสองข้างจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ด้านหลังก็กว้างประมาณเกือบ 50 เมตร เช่นกันนะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับนะครับ คนที่สนใจนะครับ หาที่ดินทำพวกคอนโดมิเนียมนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับต่างๆนะครับ หรือจะทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ เป็นรูปแบบบ้านหรือทาวน์เฮาส์เป็น luxury ทาวน์โฮมแบบนี้ก็ได้ครับผมซึ่ง ขับรถไปถึงตรงเมืองพัทยาเนี่ยประมาณ 5-10 นาทีเองนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ห่างจากคอนโด Reflection นะครับประมาณ 400 เมตรนะครับจากถนนแล้วก็จากตัวถนน main ของนาจอมเทียนสายใหม่นะครับ แล้วก็ที่แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับโรงแรมซิมโฟนีสูทนะครับ แล้วก็โรงแรมเซ็นทรานะครับ ประมาณแค่ไม่ถึง 100 เมตรนะครับ อยู่ใกล้กันซึ่งเป็นทำเลที่มีอนาคตนะครับ มีศักยภาพในการ เพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถพัฒนาได้ในอนาคตนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคา Offer Price นะครับอยู่ที่ 170 ล้านบาทนะครับ หรือเฉลี่ยนะครับ ตารางวาละประมาณ 135,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถ offer ราคาเสนอซื้อมากับทางเราได้นะครับ ตาม contact ที่ให้ไว้ ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะครับ พร้อมสามารถสร้างได้เลยนะครับ มีถนนตรงซอยหน้าที่ดินนะครับ กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ จากถนน main หลักเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นถนนที่กว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้สูงพอสมควรนะครับ หวังว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ จะถูกใจผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ สามารถแนะนำลูกค้าให้กับเราได้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูที่ดินแปลงไหนนะครับ อสังหาริมทรัพย์ตัวไหนนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ โปรดติดตามชมกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมเมรีแม็กซ์สวัสดีครับ